สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สืบสานราชสันตติวงศ์ วิพัฒนมหาวชิราลงกรณ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบสานราชสันตติวงศ์ วิพัฒนมหาวชิราลงกรณซึ่งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม และบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเพื่อเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน และพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ และปวงชนชาวไทยโดยรวบรวมข้อมูลและพระฉายาลักษณ์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชานุญาตให้นำมาเผยแพร่ และตั้งชื่อส่วนจัดแสดงให้มีความหมายคล้องจองกับการทรงงาน แบ่งออกเป็นสี่ภาค ประกอบด้วย ภาคบดินทรราชประวัติ จัดแสดงพระราชจริยวัตรเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ด้านการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสถาปนาพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ภาคขัตติยราชกรณี แสดงพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อประเทศชาติและประชาชน ตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งด้านการสังคมสงเคราะห์ที่ได้พระราชทานสิ่งของและพระราชทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัย ด้านการเกษตรทรงสนับสนุนการศึกษาวิจัย ด้านการแพทย์สาธารณสุขที่ได้พระราชทานอุปกรณ์การแพทย์และทุนการศึกษา พร้อมทั้งมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชน รวมทั้งพระปรีชาสามารถด้านการทหาร ด้านศิลปวัฒนธรรม ศาสนา สถาปัตยกรรม และมัณฑนศิลป์ ภาคกตเวทีราชกตัญญูตา แสดงถึงพระกตัญญูกตเวทีตาธรรม ขออภัยค่ะ แสดงถึงพระกตัญญูกตเวทิตาธรรม แห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้า โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ในฐานะสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและเมื่อทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงแบ่งเบาพระราชภาระ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ รวมทั้งในต่างประเทศ จนเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ สืบราชสันตติวงศ์ ได้มีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอดโครงการต่างๆ เจริญรอยตามพระยุคลบาท เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ปวงประชา และภาคราชวรากรกิติคุณ เป็นการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระเมตตาและพระปรีชาชาญทำให้พระเกียรติคุณเป็นที่ประจักษ์ จนสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาและเหรียญรางวัล เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลายสาขา โดยนิทรรศการดังกล่าวจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และขอความร่วมมือที่ผู้เข้าชมให้แต่งกายสุภาพ เนื่องจากสถานที่จัดนิทรรศการอยู่ในเขตพระราชฐาน นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโครงการส่วนพระองค์ อาทิ มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ที่นำเสื้อยืดโปโล กระเป๋า และของที่ระลึกมาจำหน่าย โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ จำหน่ายพืชผักสวนครัว ไข่ไก่และนมพาสเจอไรส์ โครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์ฝึกอบรมทางการเกษตรเขากระปุก อำเภอท่ายาง นำผักผลไม้และสินค้าแปรรูปต่างๆ อาทิ คุกกี้ ข้าวเม่าหมี่ ซาลาเปา ตะลิงปลิงแช่อิ่ม มะม่วงแช่อิ่ม มาจำหน่ายแก่ผู้ที่เข้าชมนิทรรศการ ได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และปลอดภัยต่อสุขภาพ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ได้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยของอาจารย์อำนวยขำปราง และกลุ่มผู้สูงอายุที่ไปบรรเลงและขับร้องเพลงถวาย พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองไฮเดลแบก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับ ออยโรแพอิเซอร์โฮฟ ไฮเดลแบก ไปยังศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์โยเซฟพุกตา ผู้อำนวยการด้านบริหาร ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และศาสตราจารย์นายแพทย์ฮารันซัวเฮาเซน อดีตผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พร้อมด้วยผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ สำหรับศาสตราจารย์นายแพทย์ฮารันชัวเฮาเซน อดีตผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากการค้นพบไวรัส เอช พี วี ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดมะเร็งปากมดลูกในสตรี นำไปสู่ความสำเร็จในการคิดค้นวัคซีนต้านไวรัส ที่สามารถลดอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งในปากมดลูกได้ในสตรีทั่วโลก จากนั้นทรงรับฟังบรรยายการดำเนินงานของศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จากศาสตราจารย์ดอกเตอร์โยเซฟพุกตา ผู้อำนวยการด้านบริหาร โดยมะเร็งนับเป็นปัญหาสำคัญของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในแต่ละปี มีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งรายใหม่ ปีละกว่า สี่แสนห้าหมื่น ราย ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้รับการก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาแนวทางการวินิจฉัยและรักษาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งรอดชีวิตได้ดีขึ้น เป็นสถาบันที่มีความก้าวหน้าอย่างสูงด้านงานวิจัย และการพัฒนาวิธีการใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการวินิจฉัย และการรักษาโรคมะเร็ง โดยมีการศึกษาหากลไกพื้นฐานของโรคมะเร็ง รวมทั้งค้นหาสาเหตุและชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคดังกล่าว การตรวจพบโรคมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกๆ ก่อนที่จะลุกลาม รวมทั้งเผยแพร่ความรู้เรื่องโรคมะเร็งแก่ผู้ป่วย และบุคคลทั่วไปซึ่งเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอนามัยต่อไป ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นสมาชิกของสมาคม ศูนย์วิจัยแห่งชาติเฮมโฮลต์ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ ปัจจุบันศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีบุคลากรกว่า สามพัน คน มีนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ คน และนักศึกษาปริญญาเอกกว่า สี่ร้อย คน โดยมีชาวต่างชาติกว่า แปดสิบเอ็ด ประเทศ ร่วมปฏิบัติงานในศูนย์ โอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ฮารันซัว เฮาเซน กราบทูลว่ารู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จมาทอดพระเนตร การดำเนินงานของศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกวาระหนึ่ง โดยครั้งนี้เป็นการขยายความร่วมมือด้านการวิจัย การศึกษาและการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากร ให้ครอบคลุมถึงสถาบันที่ทรงจัดตั้งขึ้นใหม่คือ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งทรงมุ่งมั่นให้เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้มาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การพยาบาล นักวิจัย และนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย รวมทั้งค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย พร้อมกันนี้ทรงรับฟังบรรยายการดำเนินงานด้านชีวสารสนเทศศาสตร์ประยุกต์ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เบเนดิกต์ โบ หัวหน้าภาควิชาชีวสารสนเทศศาสตร์ประยุกต์ เกี่ยวกับการพัฒนาวิธีและขั้นตอนในการวิเคราะห์และวินิจฉัยข้อมูลระดับโมเลกุลต่างๆ ที่เป็นสาเหตุการเกิดโรคมะเร็ง หรือปัจจัยทำนายโรค รวมไปถึงการพัฒนาระบบในการนำข้อมูลระดับโมเลกุล มาประกอบในการพิจารณาเลือกการรักษาที่จำเพาะเจาะจงให้กับผู้ป่วยมะเร็งแต่ละคน โดยศูนย์วิจัยสามารถพัฒนาวิธีการวิเคราะห์ที่เพิ่มความสามารถในการศึกษาข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าว สอดคล้องกับการพัฒนาหลักสูตรวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพของคณะแพทยศาสตร์ และการสาธารณสุขวิทยาลัย วิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล ในการพัฒนาการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาวิชาชีพ ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาประเทศ โดยมุ่งมั่นให้ความเป็นเลิศทางด้านการศึกษา โดยการใช้การวิจัยนำ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ